สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับที่สาขานะครับนานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาคุยกันนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็อยากจะมาอวยพรปีใหม่ให้กับพวกเราทุกคนนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับก็พัฒนาทักษะของพวกเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าการออกไปขายของข้างนอกการทำ บี ทู โอ การขายของออนไลน์พวกนี้นะครับทำให้พวกเราเก่งขึ้นก็มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับน้องทุกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับจำเป็นต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะขับปลอดภัยนะครับแต่คนอื่นนะครับที่เขาไปเที่ยวมาบางทีก็อาจจะกินเหล้ามานะครับดังนั้นอุบัติเหตุเนี่ยเราจะต้องป้องกันไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่ขับรถยนต์นะครับก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเมาแล้วต้องไม่ขับเด็ดขาดนะครับสุดท้ายนะครับก็ขออวยพรนะครับปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับรวมถึงครอบครัวของพวกเรานะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยขอให้เป็นปีของพวกเราทุกคนนะครับขอให้พวกเราทุกคนโชคดีแล้วก็สามารถทำยอดขายทำกำไรได้ตามเป้าที่พวกเราต้องการนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ
ขับขี่ปลอดภัยคาดเข็มขัดนิรภัยและสวมหมวกกันน็อก เย้
เมื่อเราพบเห็นน้ำหกลงพื้นเราต้องตั้งป้ายและเช็ดถูทำความสะอาดโดยทันทีนะครับจากพี่ตัง โอ เอ็ม สิบครับเฮ้
โลตัสสวัสดีครับขับรถยกรถลากต้องผ่านการอบรมและจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะครับด้วยความปรารถนาดีจากพี่อุ๊ดสิทธิพรโอสิบสามครับ
พนักงานควรมีความระมัดระวังในการทำงานบนที่สูงใช้บันไดให้ถูกประเภทบันไดที่ชำรุดไม่ควรนำมาใช้นะครับด้วยความห่วงใยจากพี่วิชัยโอ สิบสี่ครับ
ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนระมัดระวังเรื่องไฟดูดนะครับ ไฟดูดอันตรายมากๆครับ
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนอยากให้พวกเราช่วยกันดูแลอุปกรณ์ในการทำงานแล้วก็อย่าลืมแต่งกายให้ถูกต้องและปลอดภัยทุกคนนะครับด้วยความห่วงใยจากพี่เล็ก โอ เอ็ม สิบหก นะครับ
สวัสดีครับพี่แมน โอ เอ็ม สิบเจ็ด นะครับขอให้น้องๆทุกคนดูแลสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงานรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยและก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ
พนักงานทุกคนมีความสำคัญกับครอบครัวและบริษัทค่ะ
ร่วมส่งความห่วงใยพร้อมการบริการที่ดีให้ลูกค้ากันค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะพี่รักขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากการทำงานและปลอดภัยจากการเดินทางด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ